สวัสดีเจ้า วันนี้จะมาทำผัดกะเพราไก่นะเจ้า ก็มีไก่นะเจ้า ป้าได้หั่นเป็นชิ้นเนาะ บ่ บ่ได้สับนะเจ้า แล้วก็มีใบกะเพรานะเจ้า งามๆนะเจ้า เก็บจากสวนหลังบ้านเนาะ ก็มีพริกกระเทียมโขลกนะเจ้า โขลกหยาบๆเนาะ เครื่องปรุงก็มีน้ำปลา น้ำตาล ซีอิ๊วขาว อ่า ซอสหอยนะเจ้า แล้วก็มีซีอิ๊วดำตัวนะเจ้า อ่า มาเรามาลงมือทำกันเลยเนาะเจ้า ตั้งกระทะเทน้ำมันสำหรับผัดลงไปนะเจ้า เมนูง่ายๆนะเจ้า ทำกินเองเนาะ เราบ่ได้ทำขายนะเจ้า เราชอบรสชาติแบบไหนเราก็ปรุงไปเลยนะเจ้า สิ่งแรกเอาพริกกระเทียมลงไปก่อนเนาะ ผัดพริกกระเทียมหอมแล้วนะเจ้า เอาไก่ใส่ไปเลยนะเจ้า ไก่ลงไปผัดเลย แล้วก็ปรุงรสไปเลยนะเจ้า ใส่น้ำปลานะเจ้า น้ำตาล ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม ชอบก็ใส่ บ่ชอบก็บ่ใส่ก็ได้นะเจ้า ปรุงรสตาม อ่า ที่เราชอบเลยนะเจ้า อาหารที่อร่อยที่สุดคืออาหารที่ถูกปากถูกลิ้นคนกินนะเจ้า เพราะฉะนั้นเราปรุงเอาตามที่เราชอบเลยเนาะ กลิ่นหอมโชยมาแล้วนะเจ้า ทีนี้เฮาเติมซีอิ๊วดำลงไปนิดหน่อยนะเจ้า เพื่อสีสันเนาะ สวยงาม ทีนี้ก็เอาใบกะเพรานะเจ้า พระเอกของเฮาลงไปเลย ใส่เยอะๆ เจ้า กลิ่นหอมโชยไปสามบ้านแปดบ้าน แล้วแต่ใผจะจามเนาะ ตอนนี้นะ หอมขนาดเลยเจ้า เพื่อนตักข้าวสวยรอได้เลยนะเจ้า อืม สุกแล้วนะเจ้า ป้านอมชิมก่อนเนาะ อืม ลำขนาดเจ้า รสจัดจ้านเนาะ อืม ปิดไฟ ทีนี้เฮามาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟกันเลยเจ้า ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟก็ได้ประมาณนี้นะเจ้า กะเพราไก่นะเจ้า กิ๋นกู้กับไข่ดาวเนาะ มันเปิงดีเนาะเจ้า แล้วมีพริกน้ำป๋าตวยนะเจ้า เพื่อนๆ ตักข้าวรอได้เลยนะเจ้า เดี๋ยวป้านอมจะไปตักข้าวก่อนเนาะ อ่า คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะเจ้า ตี้เข้ามาชมเนาะเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อป้านอมตวยนะเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้า สวัสดีเจ้า